สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ระบบดาวเทียมในปัจจุบันนะครับ ว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ว่าทำไม หลายๆบ้าน ไม่สามารถรับชมช่องรายการได้นะครับ ทั้งจานที่เป็นตะแกรงนะครับที่แบบมีรูนะครับ แล้วก็จานทึบ นะครับไม่ว่าจะเป็นของ True ของ InfoSat ของ PSI กล่องรับถ้ากล่องรับก็จะเป็นของ Sandbox GMM InfoSat PSI นะครับ แล้วก็อีกหลายๆค่ายที่อาจจะพูด ไม่หมดนะครับในเบื้องต้นนะครับ สาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของช่องสัญญาณที่หายไปนะครับและก็หลายๆบ้าน อาจจะหายไปเลยนะครับไม่ใช่แค่ หายเฉพาะช่องสัญญาณนะครับ หายทั้งหมดเลยนะครับบางครั้งอาจจะหายทีละช่อง บางบ้านหายแค่ 2-3 ช่องนะครับ บางทีเพิ่งตกใจนะครับมีหลายๆช่องที่ ถูกปิดนะครับ โดยเขาย้าย จากระบบอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับเขาก็ย้ายออกไปนะครับโดยที่บางช่องนี้ก็ดูไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าช่างไปซ่อมให้แล้วมันดูไม่ได้นะครับก็จะบอกว่าช่างซ่อมให้ได้มาตรฐานก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางช่องมันยังค้างอยู่ในระบบ แต่ว่า มันไม่มีสัญญาณนะครับ เรามาพูดถึง ในปัจจุบันนะครับเขาเปลี่ยนจากระบบดาวเทียมไทยคม 5 ที่เราใช้อยู่นะครับ เป็น ไทยคม 6 นะครับ ไทยคม 6 สาเหตุที่ผมนำกล่องของ PSI นะครับมา ให้ชมนะครับเพราะว่า เปลี่ยนให้ลูกค้าบ่อยนะครับของยี่ห้อนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นหุ้นส่วนนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ หรือว่าเป็น ตัวแทนจำหน่ายใดๆนะครับนำมา แบ่งปันประสบการณ์เพียงเท่านั้นนะครับ เรามาพูดถึงเหตุการณ์จริงๆเลยนะครับสาเหตุที่ทำให้ ช่องรายการดูไม่ได้นะครับหนึ่งก็คือกล่องรับนะครับที่เราเรียกว่ากล่อง receiver นะครับ กล่อง receiver ก็มีหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่น หลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ PSI นะครับเป็นของ True ที่เป็นรุ่นเขาบอกว่ารุ่นเก่านะฮะรุ่นเก่าเลยนะครับของ True TV นะครับใช้กับจานตะแกรงนะครับ แล้วก็จะมีของ OKX นะครับตัวนี้จะตามหลังเพื่อนมานะครับ ตามหลังของ Analog ที่เป็น S2 Analog นะครับ S9 S7 นะครับแต่ก่อนเป็น S9 S7 เป็นระบบ Analog ทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นดิจิตอล ก็จะเป็นของ S2 ดิจิตอลนะครับ HD นะครับตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับ ที่ช่างนำมาเปลี่ยนให้เขาจะดูได้ทั้ง จานทึบและจานตะแกรงนะครับเพราะว่า ทำให้หลากหลายนะครับต่อผู้ใช้งานนะครับใช้ได้ทั้ง2จานนะครับแต่ว่าต้องอัปเดตเครื่องให้เป็นความถี่ที่ตรงนะครับถ้าไม่นั้นก็ดูไม่ได้เหมือนเดิม นะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ ดูไม่ได้ก็จากกล่องรับนะครับ 2จากหัว LNB นะครับนี่เขาเรียกว่าหัว LNB นะครับการเวลาไปตั้ง การติดตั้งนะครับก็ต้องตั้งให้ถูกองศานะครับ เขาอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเราอยู่ตำแหน่งไหน ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็จะมี ความลึกนะครับ ขององศาการรับนะครับตัวนี้ไม่มีบอกนะครับปกติเขาจะมีขีดบอก39 36 34 30 32นะครับ ถ้าสำหรับช่างก็จะรู้นะครับแต่ที่ใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกครั้งนึงนะครับ กลัวคลิปมันจะยาวนะครับ ส่วนหัว LNB ตัวนี้เป็นของ C band นะครับจานตะแกรง120 150 เซนติเมตร1ขั้วนะครับถ้า2ขั้วที่บ้านที่ดูหลายหลังถ้าไม่ใช้ splitter นะครับ ก็ใช้ multi switch นะครับแยก ตัวนี้เป็น1ขั้วนะครับ2ขั้วก็เป็นภาคการรับเบอร์ฮอ ของจานตะแกรงนะครับต่อมา เป็นของ KU band นะครับ KU band จานทึบนะครับจานทรูอย่างนี้นะฮะเราสามารถเปลี่ยนหัว ถ้าเป็นรุ่นเก่าจริงๆจะเป็นของ IPM นะครับ IPM DTV นะครับก็จะใช้หัวประมาณนี้ขนาดเขาก็จะคนละไซส์นะครับถ้า ลูกค้าหรือว่าคนทั่วไป ที่เพื่อนสมาชิกนะครับหรือว่าท่านที่ดูอยู่ซื้อไปใส่เองนะครับ ถ้าเราบอก ขนาดใบจานเขาไม่ถูกต้อง ช่างเขาจัดให้แล้วก็ไปใส่ไม่ตรงองศานะครับเขาใส่มุมไหนเอ่ยนะครับเขาถ้าใส่ไม่ตรง ก็จะไม่สามารถรับชมช่องรายการได้นะครับ ถ้า โชคไม่ดีหน่อยไป ขยับจานดาวเทียมก็เคลื่อนนะครับก็เคลื่อน ก็เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ใช่ว่าทุกคนจะทำได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่การบริการเป็นหลักนะครับถ้าให้ช่างมาทำให้ ก็ความปลอดภัยนะครับแล้วก็ เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับก็ให้ช่างเขาดูแลไปนะครับแต่ถ้าเราพอทำได้นะครับไม่สูงมากก็ สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ก็คือไม่กีดกันนะครับไม่กีดกัน ก็ผมก็เป็นช่างด้วยนะครับทำมาก็เป็น10 ปีนะครับ ก็รู้เทคนิควิธีการนะครับมีวิธีการหลากหลายที่จะตรวจ เช็คนะครับนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ระบบดาวเทียมเราดูไม่ได้นะครับที่เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นของ Universal นะครับ LNB ของ KU บางบ้านที่ผมไปทำก็เปลี่ยนทั้ง หัวรับ LNB แล้วก็ Receiver นะครับกล่องรับนะครับ เทคนิควิธีการเช็คนะครับ บางทีเราอาจจะเผลอเลยนิดนึงนะครับหรืออาจจะลืม บางทีก็ช่างก็งงช่างทำยังไงก็ทำไม่ได้นะครับ สายขาดสายหลุดสายช็อตนะครับกับหัว F-Type ผมไม่ได้นำมาให้ดูเนาะไม่เป็นไรนะครับหัว S Type จะใช้ขันกับตัวนี้ เขาจะมีซีลนะครับ มีซีลที่เป็นกาว แล้วก็มีทองแดงบางทีก็ หลงทางก็มีนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ ถ้าเป็น บุคคลทั่วไปก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเป็นช่างก็ จะชำนาญแล้วนะครับในการซ่อมนะครับเพราะว่า ทุกอย่างนะครับก็อยู่กับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็ขอฝากเตือนนิดนึงนะครับ สำหรับแนวทางการเช็คนะครับเพราะว่าตอนนี้คลิปก็จะยาวแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปลง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการตรวจเช็คเบื้องต้น กล่องรับ KU นะครับ ตรวจเช็คยังไงว่า อะไรพังนะครับอะไรเสียกล่องรับเราเสียหรือเปล่าหรือว่าหัวรับเราเสียเพื่อบางที กล่องรับเรายังใหม่มันยังอัปเดตอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อกล่องใหม่นะครับเราก็ซื้อแค่หัว LNB หรือบางทีหัว LNB ใช้ได้ สายขาดหรือเปล่า เราก็ต้องเช็คนะครับเราต้องมีเครื่องมือนะครับเหมือนมัลติมิเตอร์ที่ผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นเครื่องมือช่างนะครับ ผมก็รับซ่อมด้วยนะครับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ การตรวจเช็คแต่ละอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายลงนะครับถ้าไปถึงหน้างานจะถ่ายลง แต่ละชนิดนะครับจานตะแกรงใหญ่แล้วก็จานทึบนะครับ ทุกท่านก็จะได้ทราบนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อผมจะลงคลิปต่อไปทุกท่านก็จะได้ทราบนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนให้ทุกคนได้ตรวจเช็ค ในเบื้องต้นนะครับจนถึงปิดงานได้ นะครับเพราะว่าความรู้เรา แบ่งปันได้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าหวง แบ่งปันกันได้บางทีผมก็ศึกษาจากท่านเหมือนกันนะครับจากท่านที่ทุกท่านที่อยู่ใน YouTube นะฮะ บางทีผมก็รีบ ปิดงาน จนลืมถ่ายคลิปก็มีนะครับเพราะว่าผมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าหลากหลายอย่างนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นลำโพงเครื่อง ขยายเสียงนะครับตัวนี้ก็เป็นตู้เชื่อมนะครับเพิ่งปิดงานไปนะครับ จานดาวเทียมรับเหมา เล่นไฟฟ้าในอาคารนะครับ เครื่องเสียงก็ทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเราจะเช็คยังไงนะครับ ถึงจะ save ค่าใช้จ่ายเราด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับช่างเราจะฟันธงได้เลยว่าเราจะเปลี่ยนอะไรนะครับเราจะซ่อมอะไรเราจะตรวจเช็คยังไงนะครับก็ขอฝากกดติดตามและก็ถูกใจไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ